ในวิดีโอหนุ่มใกอคาเฮาเตม,มาล,ลันนี่ลอกเลียการเจ้าดื้อกัวไก่ของไอ้ไข่เขาบอกว่ามือตี็กกัวไก่นั่นเฮาสูดเตี้นหอมสามเลมตั้งจิตตั้งสต์ย้อนสู้ตึงกาวก้วยหนาเนเธอลองย้อนสู้นั่นอย่าไปย้อนสู้ซ้มกันหลายหลายลองเฮาย้อนสู้เอาเนเธอลองหลายลองหนึ่งอันแล่ยเซาเก่ามือมองสุดต้องใครเลยใครเปลี่ยนนั่นวายสิหน,นไหนเฮาหลอดปันน้ำมตัสสะซาสามกม๊กเาะว่าไรหลอดน้ำมตัส้าสามก๊กเยาว์หญ่เยาว,ยาวนึ่งซึ่งเฮาขึ้นหลอดปันกระถามันว่าอิติอิติกูมันไข่เซรี สาธุสาธุอันนี้ก็จะเป็นไล่ตึงกล่าวกู้กาย,ย้อนสู้เจ้าก็หลอดห้อบรระถามันเขาวาสนาเยืออนน่ออ่านเนรลองหลายก่อเฮาย,ย้อนสูน้เนรลองนั่นเขาใครเฮ้หน้าการนางงานดีก่อย้อนสู้กว่าเนอลองนาการนาางานใครเฮาหมากมีเงินคำ้ำใครเฮาลาเปิดเฮาก็ย้อนสู้กว่าเนรลองนั่นใครเฮาการกล้าการขายกล้าอ่องขายมานในก่อย้อนสู้ดึงกล่าวถึงเนรลองนั่นอันในก่อเนื้อแก้กมันเขาบอกลาไว้ซึ่งหน,นเขา่าก่อเปิดในและปีนอของเขาเจอจานและล่พวกจ่อกู้ไก่กว่าเา้านั่นกูอ่ำหูไล่ตึงกล่าย้อนสู้มันกูเลย ใายตุกย้อนกว่าลายเสื้อลายรองนางหือมันโพติกัดยำเขาบอกลาดไว้ว่าอ่ำกึ่งดีย้อนซูจอมกันหลายลายรองในกอ่เปลี่ยนวิดีโอลายเอ้อตื้อลายโกก้ไก่ของแอบเงินไอไข่อ่ำนั้นก็พี่นอ้องเขาเจือจานแลลโกู้ไก่หุ่นทางไอไข่ไว้อยู่อันแลไปหู้ดีบองว่าหมายมันเตี้ยนั่นวันมันในกอดขาวามาซับแลงบันตีมีไว้ซึ่งหนังในเขาจอมหนังอันแลเขาเอาไรหู้ายหันมาเจ้ากอเพราะว่าพี่นอ้องเขาไปมีไปไล่กู้ไก่ไปไล่เอาซุ้งสองกึกโดกดึกคิกคงไว้ในกักกเเข้าาามมมนนนนอออควออคววบุ ในขอความติ๊กตอกก็เลยค่ะกาคันพูกจอแอบเงินในอยู่ดี1,090าบาทเดีมีซ้อมกันอยู่3อันแอบเงินหนึ่วะรับค่อยหมักหินลำไอไข่1อันเหยากาะแผ่นอ้างของไอไข่1อัน1นจุ่มใน3อันกาขันอยู่ดี1,090าบาทยินจมความเสอถึงพี่น้องเขาดั้งเซงเม่อสรงค่ะ